สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพบกับดรทศพลนะครับ เจ้าของธุรกิจ StartUp ที่เรียกว่าเริ่มต้นในช่วงโควิดนะครับ ซึ่งเราก็ได้ติดตามท่านในการบริหารจัดการบริหารธุรกิจอยู่พอสมควรนะฮะ ช่วงนี้พอดีมันเป็นช่วงปลายปี บทสรุปของธุรกิจนี้คือทำธุรกิจยังไม่ถึงปีจับเงินล้านได้แล้วนะ เราก็จะมาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวให้ดรทศพลเล่าสู่กันฟังเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
ทศพลฮะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วธุรกิจการส่งพัสดุเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ตั้ง จริงๆแล้วก็ที่เราปรับปรุงสำนักงานเนี่ยเพื่อเราจะใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการบริษัทที่เราตั้งขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
ทำอินเตอร์เอวิเอชั่นแล้วก็ในส่วนของไทยแอนเจิล
ครับ สาขาเพชรบุรีนะครับพี่
ดีคราวนี้เราก็ทำออฟฟิศมาแล้วก็คิดว่าเมื่อประมาณเดือนเมษาคิดว่าเราจะทำเป็นออฟฟิศแล้วก็มีเป็นแต่เพื่อที่เวลาใครมาก็มานั่ง
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าเจอล็อกดาวน์เข้าไป
อ่า เจอล็อกดาวน์ <chuckles>
เจอไปไม่เป็นเลยกาแฟนี่เลิกเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเขาห้ามนั่งร้าน
ครับ
ก็ไม่ทำยังไงก็ไม่มีทางเกิดก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีก็เลยมาเห็นเราสั่งอาหารสั่งอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคนอยู่บ้าน
อืม ครับ
ลองลองไป search หาดูว่าพวกที่ขายออนไลน์ก็ทำยังไง
อืม
ก็เลยใจที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการขนส่ง
ครับ
เพราะว่าเวลาแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะส่งได้
อืม
ทำยังไงถึงจะสามารถที่จะมีลูกค้าแล้วก็ทำยังไงที่จะนำของของลูกค้าเนี่ยไปส่งให้ถึงมือผู้รับได้นะ
ครับ
ลูกค้าของเราในส่วนใหญ่ผู้ที่ขายทางอินเทอร์เน็ตก็เป็นส่วนใหญ่
อืม
พอหลังการเดือนเมษาเราก็เริ่มเริ่มวางแผนแล้วก็ติดต่อ
ครับ
เราก็ติดต่อรับเป็นผู้เป็นผู้ผู้รับแล้วเอาไปส่งเขา
อืม
นะฮะไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นร้านใหญ่อะไร
ครับครับ
นะครับ ทำลักษณะนั้นมาก็คือว่ามีมีของมีของมาส่งที่เรา
ครับ
เสร็จแล้วเราก็สาขาเขาซึ่งอยู่ในเมืองห่างจากนี่ประมาณห้ากิโลนะครับ
อืม
เราก็ไปส่งวันหนึ่งประมาณสองเที่ยวตอนบ่ายโมงกับตอนเย็น
อืม ครับ
เริ่มแรกๆเลยเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่วันหนึ่งนะไม่ถึงห้ากล่อง นะ
เออ เนี่ย ไอ้ที่ ที่ ที่ผมจะถามพี่คือพี่หาลูกค้ายังไง ทำไมมัน มัน volume มันเพิ่มขึ้นมาทุกวัน ๆ
เอ่อเราก็เลยเริ่มมองปัญหาทำอยู่เงี้ยประมาณสี่เดือนน่ะ
อืม
นะฮะช่วง
ครับ
ไม่กัดเพราะเราวันเลย
ๆ ครับ ๆอืม
<laughs> ตบอยู่ทั้งวันยุงไม่กัด
อือๆ
ไม่มีลูกค้าวันนึงก็จะประมาณนี้แหละห้ากล่องสิบกล่องได้เงินประมาณร้อยสามร้อยบาทนะครับ
ครับ อือ ๆ
นั้นก็มีพนักงานคนเดียวช่วยกันกับกับผมนี่แหละช่วยกันสองคนทำกันไป
ครับๆ ครับ
สักระยะหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงไหน
อืม
ปัญหามันอยู่ที่ทำยังไงเขาจะรู้จักเราทำยังไงเขาจะมาใช้บริการ
ครับ
ก็เลยมาเจอน้องคนหนึ่งเขาทำเขาทำธุรกิจตรงนี้อยู่โดยเป็นพนักงานของบริษัทเขาก็เลยเพราะว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องเรียนรัดแล้วล่ะ
อืม ครับ
งานอย่างเงี้ยเป็นไพโอเนียนี่น่าจะไม่รอด
อืม
นะครับต้องก๊อปปี้แล้ว
ครับ
ก็เลยติดบริษัทหลายบริษัทที่ที่เขาทำลักษณะเนี้ยเป็นร้านแล้วก็รับส่งทุกยี่ห้อเลยมีเรื่องเอ่อ
อืม
เอส ซี จี ไปรษณีย์ไทยแฟลชอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ทำปรากฏว่าเขาก็ยินดีให้เราใช้แบรนด์เนมเขาโดยเสียเสียเป็นค่าแฟรนไชส์
อืม
ลงทุนแรกหลายหมื่นบาท
ครับ
ซึ่งเราเราก็เราลงทุนมาขนาดนี้แล้วเราคงไม่ไม่ไม่ไปซื้อแฟรนไชส์แบบนี้แล้ว
อืม
เราน่าจะแฟรนไชส์ของเราเอง
ครับ
เดิมเราเป็นสยามชั่นเราก็เลยมาตั้งเป็นลูกขึ้นมาก็คือชื่อว่าสยาม
อ๋อ
พอเราสามสี่เดือนเราก็ติดต่อกับบริษัทที่เรารับเป็นผู้รวบรวมพัสดุไปส่งให้เขาอ่ะก็ก็คือบริษัท
ครับ
เอ Express
อืม
ว่าเราจะทำยังไงที่เราสามารถจะเป็นตัวแทนได้เขาก็บอกว่ามีแฟรนไชส์เขาเรียกว่า
ครับ
Home
อืม
Home Express ก็คือว่าทำอยู่กับบ้านเนี่ยแหละแล้วก็รถเนี่ยจะเป็นคนมารับเอง
อ๋อ
แล้วจะหาลูกค้าได้
อือ ๆ ๆ
ศึกษาก็เลยปรึกษากับน้องน้องหนึ่งเนี่ยว่า
ครับ
เอ๊ะน้องเราจะทำยังไงดีน้องหนึ่งบอกเอางั้นเดี๋ยวผมมาช่วยกันแล้วกันน้องหนึ่งก็เลยลาออกจากบริษัทนะครับแล้วก็มาลุยกัน
อืม อืม ครับ
มาลุยกันเสร็จเดือนสองเดือนแรกเนี่ยประมาณเดือนพฤษเดือนอะไรวะก่อนก่อนตุลาสิงหากันยา
สิงหา กันยานะพี่นะ
สิง สิงหากันยาเนี่ยก็มาลุยกันประมาณสักสามเดือนมาลุยก็คือการหาลูกค้าที่ที่เขาทำที่เขาทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็ไปดูว่าไปไปนั่งดูเขาเวลาเขาไลฟ์สดว่าเขาขายอะไร
อือๆ อืม
แล้วเขาส่งวันละเท่าไหร่เราก็ไปหาเขา
อืม อือ ๆ
ไปหาเขาแล้วก็เขาว่า ธุรกิจอันเนี้ยคุณส่งที่ไหนเขาก็บอกว่าส่งที่ส่งที่ เราบอกแล้วส่งยังไง
อืม
เอามารับเราบอกว่า
ครับ
จะรับเนี่ย สนใจไหม
อืม
แล้วก็จะดูแลพัสดุของคุณเนี่ยทุกชิ้นเลย
อืม
โดยที่เราเช็คพัสดุของคุณเนี่ย ว่าถึงตรงไหนถึงอะไรต่างๆปัญหาของคุณก็จะลดลง
ครับ
ใน ละแล้วเราก็จะ support เรื่องของ แพ็กเกจเช่นถุงที่ใส่อะไรพวกนี้ครับ
อืม
เขาก็เลยตกลงเขาก็เลยเรียกว่าสัญญา วี ไอ พี เขาก็มาทำสัญญา สัญญาปีต่อปี
อ๋อ
ต้องส่ง ให้กับเราเนี่ยวันละเดือนหนึ่งประมาณ สามร้อย ห้าร้อยชิ้นอะไรนะครับแล้วแต่สัญญาแล้วก็
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมีสัญญาเดียวจนวันนี้มีถึงสิบสองสัญญา
โอ้
มีสิบสองสัญญา
ครับ ก็คือส
อยู่วันหนึ่ง
สรุป สรุปว่าพอเราไปจับ จับ เอ่อ พาร์ตเนอร์ ที่มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เขาก็เลยมาให้เราบริหารจัดการส่วนนี้ต่อ
เพียงแต่เราบอกว่า
อืม
คุณทำธุรกิจของคุณเนี่ยคุณได้กำไรอยู่หนึ่งต่อ
ครับ
กำไรที่สอง กำไรของการขนส่ง
อืม
ถ้าคุณ ขนส่งเนี่ยคุณจะเก็บเงินจากลูกค้าทุกครั้งเนี่ยสมมุติว่า
ครับ
คุณเก็บจากเขาเนี่ย ห้าสิบบาท
อืม
แต่คุณมาส่งกับเราเนี่ย คุณเสียยี่สิบห้าบาท
ครับ
เอาไหมเขาบอกเอา
อืม อืม
นั่นคือกำไรซ้อนที่เขาได้กำไรจากการขนส่งอันหนึ่งจากค้าที่เขาขายไป
อืม ครับ
เขาขายสินค้า เก็บค่าขนส่งมาหนึ่งร้อย
อืม
เอ่อเราคิด เราคิดเขาครึ่งหนึ่งสมมติว่าคิดค่าขนส่งห้าสิบบาทเราคิดเขาครึ่งหนึ่งยี่สิบห้าบาท
อืม
เขาก็จะได้กำไรยี่สิบห้าบาทเป็นร้อยยี่สิบห้าบาท
อืม
กำไรไปเขาก็เลยเห็นเห็นด้วยวิธีการนี้ซึ่งเราก็ไปคุยบริษัทว่าเรามี วี ไอ พี เงี้ยเราจะต้องมีส่วนลดไหมเขาก็มีส่วนลดให้เรามา
ครับ อือๆ
ผมได้ส่วนลดตัดเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บริษัทถ้าคุณเอาเอาเงิน ค่าสินค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณได้ห้าสิบบาท
ครับ ๆ ๆ
ผมก็ ลูกค้าไปแบ่งลูกค้าที่เป็น
อืม
วี ไอ พี ว่าเอาโอเคผมให้คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเปอร์เซ็นต์พอ
ครับ ๆ
ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดวอลลุ่มขึ้นมา
อืม
นะครับก็ ค้าตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาเนี่ยหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเรามีลูกค้าส่ง ส่งเรา จำนวนมากนะฮะวันหนึ่งหลายร้อยหลายร้อยชิ้นจากสิบยี่สิบชิ้น
ครับ อืม ครับ
เป็นวันละสองร้อยชิ้น
อืม
สองร้อย นะฮะจากวันละร้อยกว่าบาทเป็นวันละสองพัน
ครับ
นะ ตอนหลังเรามีโปรโมชั่นใหม่ของบริษัท เจ เอ็น ที ที่เขาเป็น operate ให้เรา
อืม
เป็นผู้ที่ดำเนินการเรื่องของ เอ่อการปฏิบัติการให้เรา
ครับ
ซึ่งบริการดีมาก
อืม
บริการรวดเร็ว นะของหายน้อย
อืม
แล้วเราตามนะฮะ
ครับ
เพราะวิธีการโดยการเราเติมเงิน เหมือนเราเติมเงินโทรศัพท์แล้วก็ใช้ไปเราเติมเงินเข้าระบบเขาเลย ซึ่งเราไม่มีปัญหาเรื่องการโอนเงินแล้ว เราเติมเงินเข้าระบบ พอถึงเวลาเราใช้
ครับ
เนี่ยเขาจะตัดเงินค่าขนส่งในจากระบบ
อืม
เท่ากับเขาได้เงินเราไปก่อน เราก็จะเติม
ครับ
ก่อนนี้เราเติมวันละสามพัน นะสามพันใช้ได้ประมาณสองสามวัน ทุกวันนี้ต้องเติมวันละห้าพัน
ครับ
บางวันเติมหมื่น
อืม
เพราะไม่พอ นะฮะ เดือน แล้วตอนหลังเรามีอีกตัวหนึ่งเป็นโปรโมชั่นเข้ามาเขาเรียก ซี โอ ดี
ครับ
ก็คือเก็บเงินปลายทาง
อืม
ค้าหลายรายที่ใช้บริการนี้
ครับ
บางรายเนี่ย ใช้บริการของเราเนี่ย เฉพาะ ซี โอ ดี ของเขาเนี่ย ยอดเงินเนี่ย ประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาท
ครับ ครับ
จากเรามีเงินผ่านบัญชีร้านเราเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณสัก สองหมื่น
ครับ
สามหมื่นในเต็มและรวยเต็มที่แล้วสามหมื่น
ครับ
เดือนที่แล้ว เรามีเงินผ่านบัญชีหนึ่งล้านสี่แสนบาท
โอ้โฮ เติบโตแบบว่าก้าวกระโดดเลยนะพี่นะ เออ
แล้วก็วันนี้จนถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาจนถึงวันนี้
ครับๆอืม
หนึ่งล้านหกแสน เงินที่ผ่านบัญชี
โอ้โฮ นี่คือนี่
เราก็ยังงง มายังไง
นี่คือ นี่ นี่คือจุดเด่น แล้วก็ความน่าสนใจของธุรกิจนี้นะครับ ที่ ที่วันนี้เราสัมภาษณ์กัน เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า เอ่อ คนที่มีปัญหาในช่วงโควิดตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรยังไงกัน แล้วคราวนี้เนี่ยทาง ทาง ทางพี่ทศเนี่ยมีโมเดลธุรกิจอย่างนี้เนี่ย ที่จะขยายพอดีนะครับ ขยายสาขาเพิ่มอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ตรงนี้อยากให้พี่ทศแนะนำนิดนึงว่าสมมุติว่า เอ่อ คนที่เป็นมีเงินอยู่บางส่วน หรือมีสถานที่อยู่บางส่วนเนี่ย อยากทำธุรกิจร่วมกับพี่นี่ เอ่อ ช่วยแชร์นิดนึงพี่จะอะไรยังไงบ้าง
ก็ ก็คือ ไปเปิดร้านตรงไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยให้ชื่อว่าสยามเอ็กเพรส
ครับ
แล้วเราก็ไป จากับ operation นะ operation บริษัทไหนก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มีหลายบริษัทที่เขาทำแบบนี้นะครับ
ครับ
โดยที่เขาไม่ได้มีบริษัทขนส่งเอง
อืม
แล้วเขาก็ไปต่อกับบริษัทขนส่งชั้นนำต่อไป ต่ออะไร แต่เรานี่มีคู่ธุรกิจเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ที่เรา ไว้ใจได้แล้วก็เชื่อใจกันได้
อืม
แล้วก็การบริการดี เราก็จะนำเสนอธุรกิจ
อืม
เอ่อ operation ที่ที่ดูแลเราเนี่ย เป็นเป็นราย
อืม
ซึ่งเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นผู้คุณก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายหรอกครับหนึ่งมีสถานที่ของท่านเอง
อืม ครับ
สอง ท่านก็มีเงินทุนที่จะ เติมเงินเข้าไปในระบบขั้นต่ำ สามพัน บาท
ครับ
วันหนึ่งท่านยังในร้านใหม่
อืม
แล้วก็ท่านมีเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือก็คือคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับ
อืม
คอมพิวเตอร์และเครื่องสแกน
อืม
ถ้าเรามีมันก็จะช่วยได้ช่วยช่วยทำให้เราสามารถที่จะขยับได้นะครับเเมื่อก่อนนี้เราก็เล็กนะครับตอนหลังเราก็เริ่มเริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามานะครับ
ครับ อืม ครับๆ
มีเครื่อง
อืม
มีอะไรต่างก็พยายามทำให้ระบบมันมันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ครับๆ
เพราะว่าเพื่อที่ สามารถจะให้บริการกับลูกค้าได้เต็มที่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องมือพวกนี้เราก็ค่อยๆจัดหามา
โอเค ครับ
แม้กระทั่งช่างใหม่ๆเลยนะใหม่ๆเลยตาช่างของเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตาช่าง
อืม
ตอนแรกเราใช้ช่างอันเล็กๆอันละสามสี่ร้อยบาทที่เราซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นตาช่างตาช่างตัวนี้นะฮะเล็กๆเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันใช้ตาช่างตัวนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าสินค้าเรามันมีขนาดใหญ่นะฮะอย่างเงี้ยเป็นกล่องขนาดเนี้ยไม่ได้
ครับๆ อืม ครับ
เราก็เลยต้องมาใช้นี่แหละนะครับ ตัวใหญ่แล้ว
อืม
ร้อยห้าสิบกิโลนะครับแล้วก็มีเครื่องสแกนนะฮะมีระบบอะไรต่างๆเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ร้านเดิมเลยเนี่ยเราใช้ห้องเล็กพอทำไปสักระยะหนึ่งมันมันไม่ไหวตอนนี้ก็เริ่มแคบอีกแล้วเพราะว่าเวลาสินค้ามาครบๆก็จะทำให้เราไม่มีที่แล้ว
อืม โอ้โฮ เรียก ว่า
นะครับ
โอ้ เรียกว่าออร์เดอร์เนี่ยเพียบเลยนะพี่นะ
เยอะไปหมดแล้วครับ
อืม
เราก็ขอบคุณบริษัทที่เป็นโอเปอเรทให้เรานะฮะที่เขาให้โอกาสเราแล้วเราก็บริการไม่ให้เสียชื่อบริษัทเขา
ครับ ๆ อืม
นะฮะก็ได้อาศัยน้องหนึ่งเนี่ยนะคุณดิชยพงษ์เนี่ยเขาดูแลในเรื่องของโอเปอเรทให้เราคอยตามสินค้า
ครับๆ อืม
ผมว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเราที่เราอยู่ในพื้นที่นะฮะ
อืมอือ
ที่มันมันมีโอกาสที่จะสะดวกและในช่วงนี้มันก็เกือบเกือบจะล็อกดาวน์แล้วล่ะมันจะเข้าเข้าระบบนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อขายทางออนไลน์เนี่ยผมคิดว่ายังมีตลาดยืนยาวได้อีกนานพอสมควรทีเดียว
ครับ อืม ครับ
ทุนเริ่มแรกจริงๆไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่บ้างหรือบางท่านมีคอมพิวเตอร์คิดว่าตอนนี้มีทุกบ้านแล้วล่ะ
อืม ครับ
นะครับสแกนเครื่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาท
อืม
ก็สามารถจะสแกนได้แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มมีมีไอ้พวกเอ่อเอกลักษณ์เริ่มทำสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ
อ๋อ อืม
นะก็ไปทำ
ๆ เรียกว่าเริ่มเริ่ม
ไปแล้วเดี๋ยว
เริ่มสร้างแบรนด์ขึ้นไปนะพี่นะ
สร้างแบรนด์แล้วครับแล้วก็
อือ ๆ ๆ
อีกหน่อยเราก็เป็นเป็น เป็นผู้ส่งพัสดุ
ครับ
ที่มีคุณภาพ
อืม
เกิดขึ้นน้องใหม่เพราะว่าเราคิดว่า เอ่อเราสามารถจะทำได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำได้ด้วยใจเนี่ย
ครับ
งานมันจะออกมาดี
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีสโลแกนของเราเลยว่าภาระของท่านคืองานของเรา
ๆ นี่
ถ้าท่าน
สโลแกน อา
แล้วแต่มาให้เราทำ
อา ครับๆ
เราจะลด
อืม
ครับนั้นก็
โอเค
ลอง
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ถ้าเกิดว่าสนใจในธุรกิจนี้เนี่ย
ดูนะ
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ทางพี่ทศไว้ให้นะครับ ข้างล่างท้ายคลิป อ่า สามารถ
เปิดได้ทั่วประ
อ่าสามารถปรึกษาได้
เปิดได้ทั่วประ
จะขยายเป็นจงแฟรนไชส์
ครับผม
จะมาร่วมทุนจับคู่ค้าหา partner เนี่ย เดี๋ยวผมจะแชร์เบอร์โทรของพี่ทศไว้
เอาผมเสริมอีกนิด
ครับ
เลยว่าในเรื่องของ การ operation เนี่ยเราใช้ระบบดูแลด้วยคอมพิวเตอร์
อืม
เพราะนั้นเราสามารถจะ ช่วยช่วยท่านในเรื่องของเป็นแอดมิน
ครับ
ว่าสินค้าของท่านเมื่อท่านรับไปแล้วเนี่ยเราไปส่งลูกค้าแล้วเนี่ยมันหายไปไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ระหว่างเดินทางหรือเงิน ซี โอ ดี เนี่ยเงินเก็บเงินปลายทางเนี่ยลูกค้าจะได้รับไหมอะไรไหมเนี่ยเราจะเป็นคนจัดการให้หมดเลยนะครับ
อืม
เรา
ครับ ๆ
เสียงมี เมื่อวานนี้มีธนาคาร เจ้าหน้าที่ธนาคารมานั่งคุยกับผมเนี่ย
ครับ
ที่ที่ร้านเนี่ย
ครับ
เนื่องจากผมเอาสมุดไปเอาสมุดไปปรับ
อืม
ท่านก็ตามมาที่ร้านแล้วก็ถามบอกว่าเอ่อเรามี มีแผนการใช้เงินหรือจะขยายร้าน
<laughs>
ให้
นะ
ให้โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์
ครับ
ก็เลยบอกว่า ผมตัดวงจรการเป็นหนี้
อืม
โดยเด็ดแล้ว
ครับ
เพราะนั้น ผมเนี่ยเป็นธุรกิจแบบมักกะโทฮะ
อืม
ที่ปลูกผักนะฮะใช้น้ำลายจุ่มลง
ครับ ครับ
เม็ดผักไปปลูก
ครับ
ปลูกเสร็จแล้วก็ เราทำแบบพอ
อืม ครับ ๆ
เนื่องจากว่า ด้านนี้ด้านด้านในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น
อืม
ความพอเพียง
ครับ
เพราะนั้น มันไม่ใช่เรื่องของการเกษตรเรื่องของทุกอย่างในชีวิตความเป็นอยู่ของของคนเราเนี่ยถ้าใช้คำว่าพอ
ครับ
เราก็สามารถอยู่ได้
ๆ อืม
ไม่ได้หมายความห้ามรวยนะครับ
ครับ
นะฮะ หมายความว่าห้ามรวย
อืม
ผมก็พอเพียงของผมผมก็ใช้เบนซ์ผมก็ใช้วอลโว่
ครับ
ถามว่าเวอร์ไหมไม่ได้เวอร์เพราะผมไม่ได้เป็นหนี้
<chuckles> สบาย ๆ นะพี่นะ
นะฮะ
ครับ ๆ
ผมคิดว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายึดหลักความพอเพียงแล้วก็เห็นอกเห็นใจทุกคนนะครับ
อืม
คนที่มาร่วมงานเราเนี่ย คือครอบครัวเรา
ครับ
ทุกคน ผมไม่มีทางทำอะไรได้เลยด้วยตัวของตัวเองเพราะว่าอายุขนาดนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ครับ อืม
มันอายุมากเกินไป
ครับ
แต่ สมอง ยังดีฮะ
ยังได้อยู่ครับ
ยังใช้ได้
ยังได้อยู่ ครับ ยังได้อยู่ <chuckles>
ยังพอได้ ถ้าท่านใดก็ฝากสยามอินเตอร์เอวิเอชั่นแมเนจเมนต์
ครับ
ในนาม เรสนะครับ
ครับ
หนึ่งสองหกหมู่ห้า นะฮะ ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีอันนี้เป็นสำนักงานใหญ่นะครับเราจดทะเบียนบริษัท
ครับ
ทุนจดทะเบียนห้า
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ บริษัทที่ มีชื่อจริงนะครับมีตัวจริง
ครับ
ท่าน นะครับก็ขอบพระคุณมากครับที่มีโอกาสได้มาแชร์
ครับครับ
นะแล้วก็มีโอกาส เสนอหรือว่า เป็นตัวอย่างของแนวคิด
ครับ
ในโอกาสต่อไป มากครับขอบคุณ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลง อ่า เบอร์โทรติดต่อไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครสนใจธุรกิจ หารือธุรกิจกับทางดร.ทศพลก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ โดยตรง
คือวิธีการลงทุน
โอเค
เราใช้วิธีการ
ครับ
ใครอยากทำก็ลงทุนเอาเอง
ครับ
เราแค่ เอ่อก็จะมีค่าค่าดูแลค่าดูแลเราอ่ะอันนี้อันนี้นอกรอบ
ครับครับ ครับ โอเค
จะมีค่า